เอาละครับพี่น้องครับวันนี้เดินทางมาที่อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเป็นอำเภอที่เขาบอกว่ามีร้านอาหารร้านหนึ่งเขาบอกว่าโอ้โหอีสานขนาดแท้แล้วก็สวยสดงดงามบ่ว่าจะเป็นบรรยากาศที่มีควายตกแต่งแบบอีสานบ้านเฮาครับอลังการมากๆมื้อนี้มันจัดของแซ่บพี่น้องครับประเทศเฮาต้องเดินทางมาอยู่อำเภอเขาวงกาฬสินธุ์ครับที่สำคัญตรงนี้ก้อยไส้บักกอกครับพี่น้องครับผู้ใดว่าเคยเห็นไปชิมกันเลยครับก้อยไส้บักกอก
เพราะต้องการแรงงานเยอะมากขึ้น ซึ่งกลายเป็นว่าคนไทยไปปั๊บแล้วดันไปทำงานด้วย บางทีก็ติดใจไม่ยอมกลับ เป็นเหตุให้ทางการเกาหลีเข้มงวดมากขึ้น
Why did you come to Korea?
เอียงค่ะจ้าสวัสดีจ้า
Why did you come to Korea?
มาจากเกาหลี <laughs> ค่ะมาจากเกาหลี อีปุ๋ยเกาหลีกูมาแล้วบ้านเมืองมันก็จะอยู่เนาะโอป้าอันยังฮาเซโยจ้าโอ้ยโอป้าแม่มึงเลย
ไปใส่มาใส่กระวังกันแล้วกันตำรวจอยู่นี่ก็ตำรวจอยู่บ้านเฮาบ่คือกันแน่
주말만 되면 술 처먹고 도박이나 하고 어? 막 고아이.
ภาษาไทยก็สอนเมียคำอื่นในเด้ออย่าให้มันได้แต่สองคำมีหลาย
บักฮานี่
그 에일리라고 태국에서 왔고 태국 사람이야.
이 일도 잘못된 거야.
กูก็บ่รู้เมื่อใดคนนี้ก็บ่รู้เมื่อใดต่างคนก็บ่ฮู้ว่าที่ถูกจับเมื่อใดมาฮอดแล้วครับ บ้านโนนแซบนี่นี่ร้านโนนแซบทางไปเขาวงบ่ครับนี่
ไปอันหน้าคู่ครับพี่
ไปอำเภอนาคูมาเขาวงนี่พลาดบ่ได้เด้อครับร้านนี่
สวัสดีค่ะ
โนนแซบคือน่าจะเป็นแลนด์มาร์คของคนที่มาเที่ยวอำเภอเขาวง
แม่นค่ะ
นี่อย่างดีๆเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ซอโจ
โอ้ยก็หลายอย่างเด้อค่ะเพราะว่าในเขาวงเนาะนึงละมาเยี่ยมถิ่นภูไทย
ถิ่นภูไทย
ถิ่นภูไทยมิตรว่าหลายไทย
มาไหว้พระพ่อ
มาไหว้มาหลวง
ต้องถามต้องถามเออนี่ถามไอ้เพิ่น
ปู่ศิลา
สวัสดีครับ
ต้องต้องมาไหว้ยังก่อนครับ
ไหว้อันวัดไหว้ไหว้หลวงปู่ศิลาครับ
หลวงปู่ศิลา
เมืองหินครับ
เออต้องแวะมากินข้าวอยู่ร้านโนนแซบเนาะ
แม่นครับ
ครับร้านโนนแซบนี่ก็คือว่าเป็นสาขาที่มาจากไอ้อะไรเด้
ประชาชื่น
สาขาสาขามาจากประชาชื่น ซึ่ง พี่ศักดิ์อาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์อาจารย์
อาจารย์วสุห้าวหานครับพี่น้องครับเมื่อนี้เดินทางมานะสวัสดีครับอาจารย์ครับ โอ้ย
เพิ่นอยากกินก้อย
ฮะ
เพิ่นอยากกินก้อยชอบก็เลย
แฟนบ่นี่
อันนี้อันนี้ผัวใหญ่ค่ะ
ผัวใหญ่
แม่นค่ะ
พาผัวมาเที่ยว
พาผัวมาเที่ยวค่ะมื้อนี้มาทำบุญกันแล้วก็เพิ่นอยากกินก้อยตั้งแต่เมื่อวานนี้เพิ่นหากินหม่องใดก็ยาก
อันนี้สิอันนี้คือสิเฮ็ดเองบ่คือทางร้านเพิ่น
เอ้ามานี่มันก็ที่เด็ดแล้วเนาะเพิ่นจัดไว้ให้เออนี่นี่นี่ก้อยเฮาก็ส่งเองจัดเองแหละพาเบิ่งในในร้านมีหยังแน่นี่ครับ
อันนี้เป็นควายไทยนี่เขาเอิ้นควายไทยอันนี้อันนี้เขาเอิ้นควายแขกฟังบุญ
มันมันต่างกันยังไง
สิ เขาเขาก็สิบ่คือกันส่งก็สิบ่คือกัน
เขาควายแขกก็สิเป็นส่งแบบคือ
เขาเอิ้นว่าควายอินเดียนะแต่ว่าอันนี้น่าสิเป็นลูกผสม
อันนี้
ลูกผสม
อันนี้ควายไทย
อันนี้ไทยจะจ๋าจ๋าเลยนี่
โอ้
ควายดอนควายดอน
อันนี้ควายใส่
ควายควายน้อย
อันนี้เขาเอิ้นยังครับ
ซานเล้า
ซานเล้า
แม่นค่ะหรือว่ายุงข้าวภาษาภาคกลาง
แนวดื่มนี่บ่เหล้านี่บ่
บ่แม่นบ่แม่นคนละเหล้าอันนี้บ่แม่นเหล้า
นี่เขาจะแล้วเอิ้นแม่เหล้าเหรอคืออย่างแม่เหล้า
แม่เหล้าก็คืออันแนวคุ้มอันหยังเนี่ยแม่เหล้าก็คนละอย่างมันคนละเหล้า
คนละเหล้าดิ
บ่แม่นเหล้าเรื่อง
นี่ครับบรรยากาศตกแต่งแบบว่า
ให้มันคือแบบบ้าน
ให้มันคือแบบบ้านๆบรรยากาศบ้านๆเลยครับนี่นี่นี่พี่น้องครับ
แต่ก็ใช้งานได้จริงนะคะ
ในนี้มีอะไรครับ
มีเข่าไอ้ซิเบิ้งก็ทม
เบิ้งครับเบิ้งครับในนี่มีเข่านะครับมันมีเหมาะ
จะบอกคือมูครับเป็นเปิดสมัยโบราณครับ
โอ้นี่ฮะ
นี่ออกทีละแผ่นเนาะค่ะ
แมนเอาออกทีละแผ่นครับ
โอ้
นี่เปิดจะสี่มีเข่าถ้าเอามาแต่ข้างนอกนี่มีออก
ออกมีเข่ามีออก
ค่ะ
แมนครับผม
นี่เปิดแบบโบราณอีหลีค่ะยกออกทีละแผ่น
นี่นี่เห็นแล้วครับนี่
ครับผมยกออกทีละแผ่นทีละแผ่นมากครับ
โอ้
มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะกลัวกลัวสิลักเข่าได้นี่มันยากเด้
ไม่ลักเข่ามันมีสองอย่างเด้ลักเข่านี่ลักเข่าไปข้างในครับลักเข่าไปขายเด้
การลักเข่าไปขายนั่นแหละเจ้ากลัวสิได้ลักเจ้าของบ้านมาเห็นก่อน
อ๋อ
ถ้าเปิดออกปุ๊บมันได้เลยได้ยกได้เลย
สวัสดีครับแม่ครับ
คุณแม่ครับ
โอ้จำได้จำได้อีหยังก็แม่ดูเราเขา
ดูเราเขา
แม่น
เราเขาโบราณแม่
เออได้เฮือนงามเนาะแม่เนาะเนาะแม่
ลูกเขยค่ะ
ลูกเขยโอ้เปิดเปิดเอ็ดเปิดสร้างเฮอเนาะ
ลูกเขยลูกสาวลูกเขยลา
โอ้ลูกเขยละคุณก็เฮ็ดหาโนนแซบอยู่ทางภาษาซื่น
อันอันอยากได้สะใภ้จะคนบ่แม่
อยากได้
นี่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 
แต่ห่างแต่มีแท้เนาะ
หญ้าเฮอควาย
หญ้าเฮอควายเอามาล่ามไว้บ่
ไม่ได้เฮอละตัดเฮอ
เราตัด
แล้วก็เซอร์ล้อมา
เออ
ตัดเฮอเซอร์ล้อมา
จัดจัดเฮอเซอร์ล้อมา
ตัดตัดให้แล้วก็ใส่รถยูมา
โอ้
เซอร์ล้อรถเข็นมา
โอ้มานั่งมองโอ้คนตกดูการตกแต่งนะครับดูการตกแต่งเนี่ยการตกแต่งพื้นที่ใส่แบบบ้านๆ
แต่ไม่ก็คุ้มแล้วคุณอีท
สไตล์โน่นแซ่บเลยได้นี่
แม่นค่ะ โอ้ย
มาแล้ววันนี้อ้ายนี่
ของแท้บ่แท้มาเบิ่งนี่ค่ะ
ของแท้แล้วเราต้องต้มใส่จังซี่วะ
นี่
มาแล้วครับนี่ฮะ
ไข่หลัง เบิ่งนี่ยังอ่อนๆเลยนี่โอ้ยนี่ งัวน้อย
งัวตรงงัวน้อยครับนี่ฮะคุณนะ มาถึงโนนแซบครับนี่ฮะจะจัดเป็นเซตอย่างนี้เลยไหมอาจารย์ เห็นบ่
แล้วที่ขาดมาเด้อ
แล้วแต่สั่งกันบ่แล้วแต่เขาสั่งว่าเสียงได้เซตแบบใด
เซตแบบใดจะเป็นจานเล็กจานใหญ่เซตในเมิร์ครับผมขอแต่สั่งมากครับ
ผักกระเดานี่มีต้นมันเดินน่ะโดโด
ป้าพุ่นน่ะผักกระเดาไปพี่น้อง
ค่ะ
อาจารย์มาครับอาจารย์
ชิมเลย
โอ้ยพุ่นน่ะ
เปิดต่อ
พี่เพิ่นก็พุ่นน่ะเปิดต้อมเปิดต้อมอยู่ร้านโน่นแซบครับโน่นแซบจากประชาชื่นเพิ่นสาขาใหม่อยู่อำเภอเขาวงครับโอ้ยซอโจพุ่นน่ะ เป็นแม่ยาไม่ยิ่งหากินคักเนาะเจ้านี่เนาะนี่ฮะร้านโนนแซบถ้ามาเขาวงไม่มาร้านนี้
เพราะว่าเป็นแม่ยาผู้หญิงมันกินดีกินก้อยละดี
เป็นยัง
กินก้อยหมอยตัวเพิ่นว่า
ฮะ ท่านให้อาจารย์ชิมก่อนนี่เพิ่น
ขาจับตัวน้อง
ครับ
เห็นบ่
อาจารย์มากครับว่าครับ
นี่เขาเอิ้นว่าจูข้าเคียงของแท้
จุข้าเคียง
ลองดู
ทำครับ
ลอง
อืม
ก้อย
นี่ละเยอะผม
อาจารย์คะที่ราคานี่ค่อยทุกพย่อยเลยนี่
มามามาซิมเลยครับ
เนี่ยมันน้อยกว่า
นี่แล้วเนี่ย
ใหญ่เนี่ย
ช่วยตอนหน่อยโพด
บางๆสิ
บางๆ
ละลายในปาก
เอาเอาเอาครับ
ตอนหน่อยก็ยุบไงนะเนาะ
ใหญ่
เอามือจุ่มเลยป่ะครับ
เอาเลยครับสดแล้วครับ
บ่เกียดกันวะ
บุญบ้านเฮาครับ อืมการตกแต่งนี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ เอ้ยผู้ใดมาเขาวงพลาดบ่ได้แล้วครับร้านนี้และ หิมหน้า อยู่ร้านก็มีแบบนี้คือกันบ่ครับไอ้
นี่ครับ
ต้มปลานิ่มแบบทั้งโตจังสี่สั่งสั่งได้เลย
แม่นครับผมปลาสดๆครับ สั่งปุ๊บขึ้นมาจากสระเลยครับ
เพิ่นยางขึ้นมาขึ้นมาเองเลย โอ้หรือเขาต้องลงไปเอา อันนี้ห้าเป็ด ธรรมา โอนแซบต้องต้องเซ็ตใหญ่ๆอย่างสี่ครับพี่น้องครับ
แม่นครับผม
โอ้มึงพี่น้องเบิ่งพักกระเดาเพิ่นนะครับ
แม่นครับสะเดาหวานครับพี่
บ้า
สะเดาหวานครับ
ผักกระเดา
สะเดาหวานอีหลีได้นี่เพิ่นส่งส่งกาแฟเพิ่นบ่ใส่น้ำตาลเด้เพิ่นใส่สะเดาได้อยู่นี่
อืมว่าปานนั้น อืม ผมผมผม
เจ้าของร้านครับ
อีกทีเด็ดหนึ่งครับถ้ามาโนนแซบสาขาต้องมีอย่างนี้
แม่นครับอันนี้ซีโฟมครับ มาเขาวงต้องได้กินอันนี้ครับมาร้านโน่นแซบต้องได้กินอันนี้มากินอยู่ร้านโน่นแซบเขาวงครับ
ซี่โครงเดียวกินหมดกลุ่ม
ซี่โครงสดเลยครับ
อืม
ซี่โครงสดเอามาจากเขียงเนื้อ แม่นครับ
นี่พี่น้องครับเสือห้อง
ย่างเสือครับ
ย่างเสือห้องไห้ของแท้เลย
เพิ่นออกมา
เอาพี่น้องมาดูนี่ นี่คือต้มปลาใส่บักกอกพี่น้องเห็นไหมครับ บักกอกสไตล์บ้านเฮา
ต้มปลานิ่นใส่บักกอก
งานครับ อืม อ่ะ พี่น้องครับนี่ครับ มาโนนแซบเขาวงครับมาเที่ยวแล้ว ก็ต้องแวะมาครับแวะมากินโนนแซบเพราะว่านี่คือ original ของแท้ ยกเป็นรสเต้าตำรับ นี่ครับ มา
แนวดี
บอก
ยังเป็น
แซ่บนี่นี่ครับ
พูดแล้ว
หอมบักกอก
แซ่บนี่ครับ
ตับปลา อื้อหือ
เดี๋ยวอาจารย์มาเขาคั่วได้
นี่ครับ
แน่ครับ
ปลานิ่นกับ
เขากันเนี่ย
บอเพิ่นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
ครับ
แม่นครับมันอะไรเป็นลอง
อืม
จับเลยจับเลย
ซอโจ้เคยไปสาขา สาขาที่ประชาชื่น
เคยไปค่ะ
อันนั้นก็อลังการ
อันนั้นอลังการ
เราไปเปิดสักการะให้ก็คนแห่ไปกินกัน
มันอยู่ใจกลางเมืองแต่มันเหมือนบรรยากาศบ้านเรา
อันนี้ลาบเป็ดครับ สูตรลาบเป็ดของที่นี่เขาจะมี <coughs> เครื่องเคียงก็ต้องมีใบมะกรูด มีพริกทอด แล้วก็นี่ฮะ หนังเป็ด ไม่ต้องใส่ทั้งหนังใส่ทั้งเครื่องในน้ำสูตรของพี่ศักดิ์นนแซบเนี่ย original เขาต้องใส่สิครับพี่น้องเห็นไหม รุด มึงผักกลับก็เดี๋ยวอืม
ประตูแขกประตูอินเดีย
อืม ก็เบื้องตำมะฮุงพี่น้องเบื้องหน้าตาตำมะฮุง
แม่นครับ
นี่
ตำปู
ยกมานี่อืม ครับ เบื้องใส่บักกอกห้อยด้วยเม็ดกระถิน
แม่นครับ
มา
ปูลวกปูลวก
โอ้ยนะอันนี้ต้มต้มเปื่อยต้มอารมณ์ดีเอ็นพร้อมผสมเนี่ยฮะมา
โอ้เสือคืองามเลยเสือ
เสื้อ ยี่สิบหกมีนานะครับ คันกินเขาว่าแซ่บ เอาไปเบื้องหนังทั้งนี้ซะยี่สิบหกมีนานี่ยี่ไหนไอรี่เกาหลีโอป้า ยังได้อาจารย์ จุดแกบอกครับ
บอธรรมดา
บอกพี่น้องเลยที่กำลังดูรายการอยู่นะครับ มาเขาวงต้องโนนแซบเท่านั้นครบสูตรอยากกินปลากินเป็ดกินเนื้อ
เป็นการตั้งชุดผ้าเขาแบบนี้ปะ ที่เคยกินหลาบมาหลายๆหม่อง
บ่บ่มีหมองใดอลังการทอโนนแซบ
เออเนาะ
เห็นไหมดูการบังดูการ
บ้านข้าวเหนียว
เป็นไงครับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอ่อนนุ่ม เฉพาะพื้นที่เฉพาะพื้นที่เล่นป่ะครับ อืม อินฟอร์เมชั่น
โอ้ เม็ดข้าวเหนียว นุ่มด้วย โอ้นี่ครับพี่น้องต้มปลามันถือใจครับ โนนแซบเขาวง
ร้าน โนนแซบที่เขาวง
ครับ ผักหญ้านี่เพิ่นนี่เพิ่นปลูกเองหยังเองเบิดบรรยากาศเพิ่นต้มปลาก็ตำบักหุ่งนี่เข้ากันมับครับพี่น้องวิธีดูเนื้อดูได้เลย
ครับ
เนื้องัวน้อยนี่นุ่มๆ
ครับนุ่มๆแล้วครับ
เนี่ยเนี่ยยำง่ายพลอย
เราสิสับนุ่มๆ
มาถึงโนนแซบแล้วครับมาทำอีกหนึ่งสาขาที่อำเภอเขาวงครับพี่น้องครับเบ้ยพุ่นนะจานจุนะ
แถวดีมั้งเนาะ
นี่นี่มองนี่ เอาจุเนื้อก่อนก็ได้ครับเนี่ย
จะนี่แต่ก็คือเอาตัวนี้ คือเห็นอยู่คลิปคือเอาตัวนี้
ตับนะครับ
ตัวนี้ไง
นุ่มๆนะครับ
อาจารย์วสุถือใจเพิ่นคัก อุ่นท้องยาวๆว่าซั่น
โอ้
มาฮอดสองมื้อนี่เพิ่นบอกว่าโอ้อยู่บ่แซ่บท้องนี่แบบจักอยู่บ่เป็นเพิ่นว่า เนี่ยเฮ้ย
โอ้สูตรเด็ดครับสูตรเด็ด
นั่นแหละนี่แหละนี่
ครับเดี๋ยวผ่าขี้เดียวห่อตับบัดนี้ครับ
สูตรเด็ดสูตรเด็ด
อืม นั่นแหละ อืม อันนี้คือสูตรก้อยเนาะ
ครับ
ก้อยเขาวงแท้ๆก้อยใส่บักกอกว่าซั่น มีอยู่บ่ครับ ก้อยใส่บักกอก
เฮ็ดได้ครับอันแต่อัน
เว้าไป
แต่อันอันนี้ใส่ดีไปแล้วเดี๋ยวผมจะก้อยใส่ประกอบให้กิน
เว้าไปอีกละ
แมน
ก้อยใส่บักกอก
แมนครับก้อยเนื้อใส่ประกอบเนาะได้ได้แป๊บหนึ่งเด้อ
โอ้ย เว้าไปอีกละบัดนี้
หอม ข้าวคั่วขอเองนะครับนี่ใส่ข้าวคั่วนี่ใส่เครื่องเทศนี่หอมเลย
โอ้ยเนาะพูดอ่ะ
ร้านลาบร้านอาหารอีสานนะครับที่ขึ้นชื่ออยู่ทางเขาวง
ต้องใส่เกลือ
อืมเกลือนิดนึงมันก็จะนัวขึ้นมาเลยแซ่บเลย
ไทยนานาชาติที่หนึ่ง
ถ้าแขกมาเนี่ยเขาจะสั่งเซตแบบนี้ได้ไหมครับ
สั่งได้ครับ
สั่งเป็นเซตอย่างนี้เลย
ได้ครับจองล่วงหน้าครับ
เอาผมสั่งเซต พันห้าสองพันพันหนึ่งจริงๆก็ได้
ได้ครับได้
พอจิจัดให้อย่างซี่เลยมักก็กินเป็นหมู่คณะเขามาทำมีหม้ออย่างนี้ให้เลยนะครับ
แมน แม นครับ
อ๋อ เฮ้ยคุณน่ะ เอาเลยนะครับนี่
เอาเลยครับเอาเลย
ก้อยก้อยก้อย
กินกระบักดอกนี่
อืม
แซ่บ
ต่อมาคือก้อยบักกอกครับติดแล้วโจ้
ก้อยเนื้อใส่บักกอกครับ
เออสูตรนี่บ่เคยเห็นนะครับก้อยเนื้อใส่บักกอก
โป่ง โดดโดดโดดออกจากนี้เลย
นี่แหละครับก้อยใส่บักกอกบ่เคยเห็น มันมีอยู่บ่ครับ ก้อยใส่บักกอกไหมครับ อาจารย์ ก้อยซื่นนี่แหละครับนี่ โอ้หาซิมก่อนเลยบ่ครับ มันสิเป็นสีสีต่างกันได้ป่ะนี่เนี่ย เว้ย คือยังตำกุ้งเลย
หอม
แซ่บหอม เฮ้ย ยายโจ้เปิดประสบการณ์ครั้งแรก ก้อยไส้บักกอกพี่น้องครับครั้งแรกครับก้อยไส้บักกอกครับนี่นี่กล้องมากล้องมาโอ้ยเอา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 อันนี้คือบักกอกเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งเด้อนี่ครับไอ้ไทยบางนี่เด้อนี่นี่นี่เห็นบ่นี่ มันไม่ว่าบักกอกใส่แต่ใส่แต่แต่กำกุ้งหรือว่าใส่แต่ตำบักฮุงเนี่ยใส่ก้อยก็ได้ ก้อยใส่บักกอก
กินข้าวผักกระเดาเข้ากันเลยเนาะ
เข้ากันครับ
ขมขมมันมันมัน
อืม ร้านอยู่ที่ไหนนะพี่ถ้าใครจะมากิน
อยู่ที่เอ่อออกจากอำเภอเขาวงนะครับไปอำเภอนาคูมันจะมีแยกไฟแดงอยู่ครับสามแยกนาตาหลิว
อืม ครับ ครับ
สามแยกนาตาหลิวออกมาทางไปอำเภอนาคูประมาณสักเจ็ดร้อยเมตร
ครับ
ร้านอยู่ทางซ้ายมือนะครับเลี้ยวขวาเข้ามานิดนึงถึงเลยครับ
อืมหรือพิมพ์ใน Google ได้ไหมพิมพ์ว่า
พิมพ์ใน Google Map ก็ได้ครับ
ว่า
ร้านโนนแซบเขาวงครับผม
อย่าลืมนะครับ ยี่สิบหก มีนาคม อีแหล่แอรี่เกาหลีโอป้าในโรงภาพยนตร์นะครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องไปพี่น้องครับใครมาเขาวงมาไหว้พระหรือจะมาเที่ยวอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าลืมร้านโนนแซบเขาวงร้านนี้อยากกินแบบไหนอยากทำแบบไหนเนื้อเป็ดไก่ส้มตำปลามีหมดเลยนะครับโทรมาก่อนกันได้ที่เบอร์ได้ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง สี่เก้าห้า ห้าหกหนึ่งสองครับ
อืมโอเคเอา
ท่านบอ
ลาไปก่อนครับ